สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล พิชิตชัย งวดวันที่ 16 มีนาคม ให้เลขเด่น 2 4 5 7 9 ในงวดวันที่ 1 มีนาคม เลขเด่น 94 เข้า 2 ตัวบน 54 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นพิชิตชัยจัดเป็นชุด 2 ตัว 24 25 27 29 45 47 49 57 59 79 นำเลขเด่นพิชิตชัยเทียบชนกับเลข 8 ทิศ ชนกับชุด 2 ตัว 42 45 57 54 59 เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุด 2 ตัว 24 27 29 54 57 59 เทียบชนกับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ชนกับชุด 2 ตัว 59 25 97 57 55 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ